สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกอีสานพาไปชมนะครับ ต่อไปเป็นการเล่านิทานนะครับ เรามาฟังนิทานกันเลยนะครับ เรื่องตายเพราะปาก นะขอลำพับบทนิดหนึ่งนะครับ คนเราเป็นสัตว์สังคม ต้องมีการคบหาพูดคุย กับผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พูดจะดีหรือมีประโยชน์หรือไม่ก็ตาม ซึ่งบางคนก็พูดมาก บางคนก็พูดน้อย แต่จะพูดน้อยพูดมาก หากพูดไม่รู้จักเวลาพูดพร่ำไป พูดไปเรื่อย นะครับ ให้ร้ายคนอื่น ก็อาจนำอันตรายมาสู่ตนได้ เพราะคนเราเนี่ยมีหลายแบบ บางคนก็ชอบ แต่ให้คนยกยอทั้งที่ไม่มีอะไรดี บางคนก็ให้คนอื่นติชมได้ ดังนั้นผู้ฉลาดต้องรู้จักเวลา และบุคคลที่จะพูดด้วย ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะเอาชีวิตไม่รอด ดังนิทานในเรื่องนี้ นะครับ ไปฟังกันเลยนะครับ ณ หมู่บ้าน แห่งหนึ่งนะครับ ก็มีชาวพาณิชย์ แห่งเมืองมีลาภ พ่อค้าผัวเมียคู่หนึ่งแต่งงานอยู่กินกันมาได้2 ปีกว่าๆแต่ทั้งคู่ยังไม่มีลูกด้วยกัน เพราะต่าง ก็ต้องการสร้างฐานะ ครอบครัวให้มั่นคงเสียก่อน ผู้เป็นผัวนี่ก็จะเดินทางไปค้าขายยังต่างเมือง เดือนละ2 ครั้งบ้าง3 ครั้งบ้าง ก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่โอกาส ส่วนผู้เป็นเมียนี่ก็จะจัดเตรียมสินค้าไว้รอ เพื่อให้ผัวนำไปขาย ในครั้งต่อไป ชีวิตคู่ของทั้งสองคนนี่ก็ดำเนินไปด้วยความสุขราบรื่นด้วยดีเสมอมานะครับ วันเวลาผ่านพ้นไป เนาะใจคนก็ย่อมเปลี่ยนไปตาม เมียนะเมียพ่อค้าเนี่ย เมียพ่อค้าก็เกิดความเหงาในอารมณ์ เพราะพ่อค้าต้องเดินทางไกลอยู่บ่อยๆทีนี้ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ เธอจึงแอบคบชู้ นะคนข้างบ้าน ทุกครั้งที่พ่อค้าไปค้าขายต่างเมืองเนี่ย เธอก็จะลักลอบเล่นชู้กันอย่างมีความสุข นะครับ แมวไม่อยู่หนูร่าเริงประมาณนี้นะครับ ครั้งหนึ่ง นะฮะ พ่อค้าไปค้าขายต่างเมือง ก็เห็นลูกนกแขกเต้า2 ตัว น่ารักนะครับกำลังร้องด้วยความหิวโหย ระหว่างทางที่เดินกลับที่กำลังกลับนะครับ พ่อแม่ของมันถูกฆ่าตาย นะฮะ ก็คงจะถูกนายพรานจับไปนะครับ ก็เหลือแต่ลูกร้องอยู่ ทีนี้ เมื่อพ่อค้าเห็นเข้าก็เกิดความสงสาร จึงนำกลับมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้นกมาเขาก็ พ่อค้าก็เรียก ภรรยามานะครับบอกว่าน้องๆนี่มาดู พี่ได้อะไรมาฝาก เขาก็ บอกเมียส่วนภรรยาหรือเมียนี่ก็บอกว่าอะไรหรือจ๊ะพี่ ทำเสียงตื่นเต้น เหลือเกินนะเขาก็มีการกระเช้า ผู้เป็นสามีนะครับ ผู้เป็นเมียร้องถามอย่างไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นักนะครับก็ธรรมดานะมันมีความในใจ ซ่อนไว้ แต่พอเธอเห็นว่าผัวเอาอะไรมาฝากเธอก็ดีใจยิ่งนัก ก็พูดไปโอ้พี่ได้มาจากไหนจ๊ะเนี่ย ก็บอกว่าดีเลยเอามาเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเวลาพี่ไม่อยู่ หนูก็จะได้ไม่เหงาอะไรประมาณนี้ สองผัวเมียก็เอาใจใส่ฟูมฟักลูกนกแขกเต้าทั้งสองเป็นอย่างดี นะ เลี้ยงดูอย่างดี มันก็โตวันโตคืนนะครับ ด้วยการเอาใจใส่ให้อาหาร ให้ความรักความเมตตานะครับ แล้วก็เริ่มหัดพูด ตามคนที่เลี้ยงมันนะที่นี่นก สองผัวเมียมักจะพูดคุยกับนกทั้งสองตัวเสมอๆนะฮะ พร้อมกับตั้งชื่อให้มันทั้งสองด้วย โดยตัวพี่นี่ชื่อว่าเชษ ส่วนตัวน้องก็ชื่อว่ากนิษฐ์ นะครับ หลังจากนกทั้งสองได้ รับการเลี้ยงดู เอาใจใส่เป็นอย่างดี นะนกทั้งคู่ก็พูดภาษาคนได้ พ่อค้ามักจะสั่งนกทั้งสองไว้ก่อนที่จะไปค้าขายเสมอ นะก่อนจะไปค้าขายหรือไปต่างเมืองก็จะ พูดกับนกแขกเต้าสองตัวโดยให้เฝ้าดูอาการการกระทำการประพฤติของผู้เป็นเมีย เพราะเขาสังเกตเห็นว่าเธอกระสับกระส่าย ดูอารมณ์หงุดหงิดไม่เหมือนก่อน นะ พ่อค้าก็ไม่ใช่คนโง่นะฉลาดนะครับสังเกต คนใกล้ชิด และแล้วในวันหนึ่งก่อนที่พ่อค้าจะออกจากบ้านไปค้าขายเนี่ย เขาก็ได้สั่งนกแขกเต้าทั้งสองว่า นี่ลูกรัก พ่อจะไปค้าขายต่างเมือง แต่ครั้งนี้ไม่นานหรอกเจ้าเฝ้าดูพฤติกรรมของแม่เจ้าให้ดีนะ อย่าให้คลาดสายตาเลยเชียว พ่อสงสัยในพฤติกรรมของเธอยิ่งนัก เธอไม่สูดสายตาหลบสายตาเหมือนมีอะไรซ่อนเร้น ส่วนนกแขกเต้า ทั้งคู่ก็บอกว่าได้จ้ะพ่อ ลูกๆจะเฝ้าสังเกตและดูแลพฤติกรรม ของแม่ให้ ทีนี้เมื่อสั่งเสร็จแล้วนี่พ่อค้าก็เดินทางไปค้าขายตามบ้านเล็กเมืองน้อย รอนแรมไปเรื่อยนะฮะ ไปขายสินค้า นะส่วนข้างฝ่ายผู้เป็นเมียทีนี้ พอ สามีไปแล้วนี่ก็ ระเริงใจนะฮะยิ้มย่องนะฮะ ในใจแล้วครับนะ ก็ลักลอบตามเดิมนะครับเล่นชู้เสพสุขกันกับเพื่อนบ้านคู่ขาโดยไม่ได้เกรงกลัว ไม่ได้สนใจศีลธรรมอันดีงามแต่อย่างใด นะครับ ก็ หูหนวกตาบอดนะครับนะฮะ หลงในกามโลกี ทีนี้ฝ่ายนกแขกเต้าทั้งสองก็ได้เฝ้าดูเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของเธอตามคำสั่งของพ่อ นะฮะ หรือพ่อค้าอย่างใกล้ชิดที่กำชับไว้ เมื่อได้เห็นพฤติกรรมของเธอนกทั้งสองก็ได้แต่สลดใจ แล้วก็พูดคุยกัน นะครับ คนนอกคนช่างไม่มียางอายเลย เอานิสัยสัตว์เดรัจฉานมาใช้ สมสู่กันไม่เลือก ลูกเขาผัวใครเลย นี่ถ้าพ่อรู้จะเป็นอย่างไรนี่โอ้ฉันไม่อยากคิดเลย ส่วนนกคนที่เป็นน้องนะครับ ชื่อกนิษฐ์นี่ก็บ่น ก็เลยเรียกบอกว่าพี่พี่ น้องว่าเราน่าจะเตือนแม่นะ นกตัวน้องเนี่ยก็เสนอ ส่วนพี่ชายนี่ก็บอกว่านกตัวพี่เนี่ยก็บอกว่า ไม่ควรจะตักเตือนแม่หรอกเพราะดูๆแล้วแม่ไม่ชอบคนติคนเตือน ไม่เหมือนพ่อเลย นะนก ตัวพี่ก็กล่าวคัดค้านน้องห้ามนะฮะห้ามไว้ แต่นกตัวน้องนี่ไม่เชื่อฟังนะครับนะคำทักท้วงคัดค้านของพี่ ถึงพี่จะห้ามปราม คัดค้านก็ไม่ฟัง นะ มันก็เลยบินเข้าไปหาหญิง ชู้แล้วกล่าวเตือนด้วยความปรารถนาดีว่า แม่แม่แม่ทำเช่นนี้มันไม่ดีนะจ๊ะ มันผิดศีลธรรม ขอแม่อย่าทำชั่วๆเช่นนี้อีกต่อไปเลย ทีนี้ เมียพ่อค้าพอได้ยินนก แขกเต้าตัวน้องพูด เตือน ก็เกิดความโมโหในอารมณ์ก็คำนึง รำพึง ในใจบอกไอ้นกสารเลว มึงกล้ามาว่ากูหรืออาหารที่มึงกินอยู่ทุกวัน ก็กูทำให้กิน หาให้กิน นี่มึงยังเสือกมาว่ากูอีกหรือ เดี๋ยวสวยแน่มึง นะ เมียพ่อค้าก็แค้นเคืองใจเจ้านกแขกเต้าตัวน้อง และก็คิดที่จะกำจัดทันที เพราะเธอรู้ว่าหากปล่อยไว้มันต้องเอาบอกผัว เธอแน่นอน เธอจึงแสร้งทำเป็นเห็นดีเห็นงามไปกับมันด้วย แล้วก็บอกว่าเออนี่ลูกแม่เจ้าช่างประเสริฐแท้ที่ช่วยเตือนแม่ ต่อไปแม่จะไม่ประพฤติชั่ว แบบนี้อีกแล้ว มามาเข้ามาหาแม่หน่อยเร็ว ฝ่ายนกน้อยผู้แสนซื่อนะฮะ ไม่รู้จักกลอุบายไม่รู้จิตใจของหญิงชู้ จึงหลงนะหลงกลนะครับ แล้วบินเข้าไปเกาะที่ฝ่ามือที่เธอยื่นมาให้ แต่แล้วอนิจจา นะมันก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อแม่ที่มันรักและไว้ใจได้กำคอมันแน่นในทันที นกน้อยก็เลยแต่ร้องโอ้แม่แม่ทำอะไรนะ ส่วน เมียพ่อค้าก็บอกว่าไอ้นกเฮงซวยมึงตายเสียเถอะ บังอาจนัก บังอาจมาสั่งสอนกู หญิงชู้เมียพ่อค้ากล่าวด้วยความแค้นใจอาฆาต หญิงชู้นะเมียพ่อค้ากล่าวด้วยความแค้นใจ แล้วก็จับบิดคอเจ้านกแขกเต้าตัวโชคร้าย แล้วโยนเข้ากองไฟในทันที นะซึ่งเหตุการณ์ต่างๆล้วนอยู่ในสายตาของนกแขกเต้าตัวพี่ตลอดเวลา ทีนี้ ทางฝ่ายพ่อค้า เมื่อขายสินค้าหมดแล้วก็กลับมายังบ้านเกิดทันที พอมาถึงก็อาบน้ำกินข้าว นอนพักผ่อนจนสำราญกายสำราญใจดีแล้ว นะก็เรียกนกแขกเต้ามาหา แล้วก็เอ่ยว่าเจ้าเชษเจ้ากนิษฐ์อยู่ไหนลูกมาหาพ่อหน่อยเร็ว นะ แต่แล้วก็แปลกใจ นะเพราะมีเพียงนกแขกเต้าตัวพี่เท่านั้นที่บินเข้ามา ส่วนตัวน้องหายไป เขาจึงถามด้วยความสงสัยว่า พ่อค้าก็ถามว่า อ้าวแล้วนี่เจ้ากนิษฐ์ไปไหนเสียล่ะ เป็นไงบ้างแม่ของเจ้าคบหาชายอื่นบ้างไหม พ่อค้าก็เอ่ยถามสิ่งที่เขาสงสัย นะฮะ ธรรมดาผู้ที่ฉลาดรักตัวกลัวตายย่อมไม่พูดสิ่งที่จะทำให้ตนประสบภัย ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตามที เจ้ากนิษฐ์ได้ตักเตือนแม่ผู้คบชู้จึงถูกจับบิดคอโยนเข้ากองไฟ เจ้าพ่อ เมื่อนกแขกเต้าตัว พี่ เล่าความทั้งหมด ให้กับพ่อค้าฟัง นะเมื่อพ่อค้าได้ฟังเช่นนั้นก็ มีความเสียใจ สลดหดหู่ในสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อนกแขกเต้า ตัวผู้เป็นพี่ นะเล่าความทั้งหมดให้พ่อค้าฟังเสร็จแล้วก็ บินหนีจากไป นะครับ นะชาติสุดท้ายนี่นกตัวน้องเกิดเป็นพระอรหันต์ นกตัวพี่เกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะนิทานเรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าธรรมดาคนพาลสันดานหยาบ ย่อมไม่ชอบคนติเตียน ไม่ชอบคนทักท้วง พูดดีๆก็โกรธเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริง ดังนั้นคนที่จะพูดอะไรก็ต้องดูสถานการณ์ให้ดี เนาะ ครับนิทานเรื่องนี้ก็จบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง นะ อาจจะได้ประโยชน์บ้างไม่ได้ประโยชน์บ้าง ก็ กราบขออภัยนะครับหากไม่ถูกใจ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดี สวัสดีครับ